โอเคนี่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่กับช่องของเราอีกแล้วนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ จากผลเดิมที่ผมใช้คือผลแมกมาตอนนี้มัน มีคนให้ผล ผมได้ไปเทรดผลแสงกับผลฟีนิกซ์มาครับผม นี่ ที่ผมได้ผลฟีนิกซ์มาแล้วครับผม อันนี้คือผลฟีนิกซ์จริงๆนะครับผม เขามีคนให้ผมมา สุดยอดสุดๆ คือโคตรดีอะคือแบบเขาให้ผล เทรดผลแสงนะบอกก่อนนะไม่ใช่เทรดผลเทพๆนะเทรดผลแสงจริงฟีนิกซ์อะครับท่านผู้ชม แล้วตอนนี้ผมก็ได้ฟีนิกซ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ช่วงนี้ผมอาจจะลงคลิปน้อยมากๆเลยนะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะมีเวลาว่างน้อยมากแล้วผมอยากใช้เวลาส่วนตัวด้วย โอเค แล้วก็ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวสกิลของฟีนิกซ์นะครับท่านผู้ชม สกิลแรกคือสกิล Z นะครับ นี่สกิลแรก เดี๋ยวผมย่อ จะเหมือนเป็นการ กางปีกออกไปแล้วโจมตีเหมือนเป็นพายุหมุนครับผม แล้วสกิลที่2คือการฮิวเลือด สกิล อีกที่3คือลูกเตะนะครับผม มันจะพุ่งเตะไปด้านหน้า ส่วนตัว V ก็คือเปลี่ยนร่างนะครับ แรงมากเลยครับท่านผู้ชม แล้วผมขออนุญาตสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพกาย ร่างคนปกตินะโอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะครับหลังจากผมตัดคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วตัดแล้ว โอเคสกิลแรกในร่างคนปกตินะครับ นี่คือจะเหมือนคล้ายๆสกิลแรกเลยแต่ว่าสกิลที่2ก็คือคล้ายๆกันครับแต่ว่าวงมันจะเล็กกว่า ส่วนสกิลที่3ก็คล้ายๆแต่แค่ว่ามันจะงอกปีกออกมาแล้วก็สกิล E ก็คือ สกิลบินนะครับนี่นะครับเขาว่าโบยบิน มันจะเหมือนเรากางปีกออกมาครับผม ทำให้เราบินเร็วมากครับผมแต่ว่าถ้าเป็นร่างเต็มมันจะบินเร็วกว่านะครับ ซึ่งถ้าผมจะแนะนำให้ ดาบที่ผมแนะนำให้ใช้นะครับคือดาบนี้ นี่นะครับเมทัลไทเดนนะ แล้วก็ทุกคนครับล่าสุดผมจะมีอะไรจะให้ดูครับผมสุดนะครับท่านผู้ชมคือผมมาเจอ top โลกครับผม ผมเจออันดับที่12ของโลกครับผมเนี่ย คนนี้ครับผมดาวโล มาสเตอรี่ครับผม ล่าสุดผมเจอ คือเพื่อนผมคนหนึ่งอ่ะที่เราเพิ่งเจอกันคนที่แลกผลฟีนิกซ์กับไอ้นั่นของผมนี่แหละกับผลแสงนะครับ แล้วนี่แหละ ส่วนคนแล้วเพื่อนผมก็เลยไป PVP กับมันเนี่ยค่าหัว9 ล้านนะครับคุณผู้ชม อยู่ติด top 20ของโลกนะครับ ค่าหัวอยู่ที่9 ล้านนะครับเกือบ10 ล้านแล้ว เขาชื่อดาวโลมาสเตอรี่ครับ ผมล่าสุดผมเจอเขาโหดมากเลย ครับเซตที่เขาใช้คือเคียวนะท่านผู้ชมนะเซตที่เขาใช้บ่อยๆที่ผมเห็นล่าสุดคือเคียว ถ้าใครอยากใช้ตามเขาก็ต้องใช้ดวงหน่อยนะโอเคสวัสดีครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาแค่รีวิวอันนั้นเท่านั้นแหละ แล้วก็คลิปต่อไปถ้าทุกคนอยากให้ผมทำคลิปอีกขอกดไลค์คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ